อุ้ย
นี่แกเดินภาษาอะไรของแกวะเนี่ย
คุณก็เดินชนผมเหมือนกันน่ะ
แต่งตัวก็โลกโส เนื้อตัวก็มอมแมม
คุณจะพูดอะไรก็เรื่องของคุณเถอะ แต่ตอนเนี้ย คุณช่วยรับผิดชอบดอกบัวของผมที่คุณทำหล่นด้วย
ไอ้ดอกบัวกระจอกกระจอกเนี่ยมันมีค่ามากมายที่คนอย่างฉันต้องไปรับผิดชอบเลยเหรอ
ถึงมันจะไม่มีค่าในสายตาคุณน่ะแต่มันมีค่าแล้วก็มีความหมายสำหรับผมมากนะคุณ คุณทำอะไรคุณจะทำอะไรคุณอย่าคุณ ดอกบัวไหมครับ ดอกบัวไหมครับ ดอกบัวเพิ่งเก็บสดๆเลยนะครับ ดอกบัวไหมครับ วันนี้ทำไมลูกค้าไม่ซื้อเลยวะเนี่ย แล้วแบบนี้จะเอาเงินที่ไหนไปรักษาแม่ ไหนจะค่ายาแม่วันนี้อีก ดอกบัวไหมครับพี่ครับดอกบัวไหมครับดอกบัวเก็บสดๆเลยนะครับ มีคนอยู่บ้านไหมครับ อุ้ย อุ้ย
นี่แกเดินภาษาอะไรของแกวะเนี่ย ดูสิ แก้วน้ำฉันหก อดกินหมดเลยเนี่ย
คุณก็เดินชนผมเหมือนกันน่ะแล้วคุณดูดิ ดอกบัวผมหล่นพื้นหมดแล้ว แล้วสกปรกแบบนี้ใครจะซื้อผมอ่ะ
อะไรนะ กูสกปรกแล้วไม่มีคนซื้อเหรอ ฉันว่า เนื้อตัวแกมากกว่ามั้งที่ดูสกปรกอะ ดูสิ แต่งตัวก็โลกโส เนื้อตัวก็มอมแมม แล้วแบบเนี้ย ใครที่ไหนมันจะไปอยากซื้อ ทำไม ฉันพูดความจริง
คุณจะพูดอะไรก็เรื่องของคุณเถอะ แต่ตอนเนี้ย คุณช่วยรับผิดชอบดอกบัวของผมที่คุณทำหล่นด้วย
รับผิดชอบ รับผิดชอบพวกนี้เหรอ นี่ ไอ้ดอกบัวกระจอกกระจอกเนี่ยมันมีค่ามากมายที่คนอย่างฉันต้องไปรับผิดชอบเลยเหรอ นี่ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ว่าไอ้ดอกบัวกระจอกกระจอกพวกเนี้ย ไม่อยู่ในสายตาของคนอย่างฉันด้วยซ้ำ
คุณไม่มีสิทธิ์มาว่าของทำมาหากินผมนะ ถึงมันจะไม่มีค่าในสายตาคุณนะแต่มันมีค่าแล้วก็มีความหมายสำหรับผมมากนะคุณ
ไอ้ดอกบัวพวกเนี้ยเหรอ ของทำมาหากินของแก โอ้ ของทำมาหากินเหรอ ของทำมาหากินใช่ไหม ได้ ได้ โอเคโอเค
เอ้ยคุณทำอะไรเฮ้ยคุณจะทำอะไรคุณอย่าคุณ คุณอย่าทำคุณทำอะไรของคุณอะคุณพอคุณ
เป็นไงล่ะ
นี่คุณทำอะไรลงไปคุณรู้ตัวไหมเนี่ย
รู้สิ ก็ ทำให้แกได้รับผิดชอบน้ำของฉันที่แกทำหกไปไง นี่แกรู้ไหมว่าน้ำของฉันเนี่ย แก้วหนึ่งมันแพงกว่าดอกบัวทั้งหมดของแกซะอีก
นี่ คุณเป็นคนยังไงของคุณเนี่ย แล้วคุณทำมันเละเทะแบบเนี้ย ผมจะเอาไปขายใครเขาได้ วันนี้ผมต้องเอาดอกบัวไปขายเอาเงินมาซื้อยารักษาแม่ผมนะ
ฮะ อะไรนะนี่ แกขายดอกบัวเพื่อหาเงินไปรักษาแม่เหรอ <laughs> นี่ฉันว่านะกว่าแกจะหาเงินครบเนี่ย แม่แกคงตายก่อนแล้วมั้ง <laughs>
นี่คุณมันจะเกินมาแล้วนะ
หยุดนะ
พ่อ
แกไม่ต้องพูดอะไรนะนางทราย
นี่อะไรกันนะครับ
ข้าเดบวงเองไงรับไปสิ
พ่อ
เอ็งปล่อยข้าไม่ต้องยุ่ง หุบปากไปเลยนะนางทราย เองไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้น พ่อเห็นในกล้องวงจรปิดหมดแล้วว่าแกทำอะไร
อะไรนะ
รับไปสิพ่อหนุ่มเมื่อกี้ได้ยินว่าแม่ป่วยไม่ใช่เหรอ
ครับลุง
เอานะรับไป ถือซะว่าลุงซื้อดอกบัวเองอ่ะ500 บาทกันแล้วกัน รับไปสิอ่ะ
แต่ว่า
ไม่เป็นไรนะถือซะว่า ลุงรับผิดชอบแทนลูกสาวลุงกันแล้วกัน นะรับไปอ่ะรับไป เอา
ขอบคุณมากครับลุง ผมขอบคุณจริงๆนะครับ
ไม่เป็นไร สอนไม่รู้จักจำไอ้ลูกคนนี้ พ่อบอกแล้วว่าอย่าเที่ยวไปดูถูกคนอื่นเขา เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าต้นทุนชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกัน จำใส่หัวไปซะบ้าง เข้าบ้าน
อ๋อ
ขอบคุณมากนะครับลุง ตั้งแต่ผมขายดอกบัวมายังไม่เคยได้เงินเยอะขนาดนี้เลย
อ๋อตาย เดี๋ยวพ่อเขาติดรถไปทำงานด้วยคนนะลูก
อืมงั้นเดี๋ยวหนูไปรอที่รถนะ
อืม
พ่อ พ่อ พ่อ
ตอนนี้ภายในสมองพ่อคุณมีเลือดคั่งอยู่ในสมอง ถ้าปล่อยเอาไว้ จะเป็นอันตรายต่อพ่อคุณมากๆ หมอจึงแนะนำให้ผ่าตัดนะครับ แต่ว่า ค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างจะสูงนะครับ
ไงดี ทำไงดี ฉันจะไปหาเงินมาจากไหน ถ้าจะไปยืม จะมีใครให้กู้ไหมอะตอนเนี้ย เงินตั้ง5 ล้าน โถ่
กระเป๋าใคร
แกจะขโมยกระเป๋าฉันใช่ไหม
ไม่ใช่นะครับ คือผมเห็นมันวางไว้อะก็เลยจะไปตามหาเจ้าของให้อะฮะ ผมคุ้นหน้าคุณนะครับ
นั่นน่ะสิ ฉันก็คุ้นหน้าแกเหมือนกัน แก ไอ้คนขายดอกบัววันนั้น ใช่จริงๆด้วยอ่ะ
เฮ้ยคุณทำอะไรเฮ้ยคุณจะทำอะไร คุณอย่าคุณอย่าทำคุณทำอะไรของคุณอะคุณพอคุณ อ๋อ คุณนั่นเอง ผมจำได้แล้ว
แล้วแกมาทำอะไรที่นี่
อ๋อ ผมมา
พอพอ ไม่ต้องพูดละ ฉันไม่อยากฟังเรื่องของแก ฉันไม่มีเวลามาฟังเรื่องของแกหรอก
แล้วคุณล่ะมาทำอะไรที่นี่ ใครเป็นไรเหรอ
มันไม่ใช่เรื่องของแก แล้วฉันก็ไม่ได้มีหน้าที่ตอบแกด้วย
พ่อคุณป่วยใช่ปะ
แกรู้ได้ไง
ก็เดาไม่ยากนี่ครับ การที่คุณมาที่โรงพยาบาล แล้วก็ ดูจากคราบน้ำตาคุณเนี่ย ก็เดาไม่ยากนะครับ ว่ายังไงก็ต้องเป็นคนสำคัญของคุณแน่
อืม วิเคราะห์ได้เก่งดีนี่ ไอเด็กขายดอกบัว
ๆ ยังไงผมก็เอาใจช่วยนะครับ ขอให้พ่อคุณหายไวๆ
พ่อ หนูทำสุดความสามารถแล้วนะพ่อ หนูทำเต็มที่แล้วค่ะ แต่หนูก็หาเงินมารักษาพ่อไม่ได้จริงๆ หนูขอโทษค่ะพ่อ หนูขอโทษ ซองอะไรอ่ะ ค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดผมขอเป็นคนจัดการ เพราะเมื่อหลายปีก่อน พ่อคุณได้ต่อลมหายใจของผู้ชายคนหนึ่ง ที่ขายดอกบัวเพื่อหาเงินซื้อยาและค่ารักษาแม่ นี่แก
สวัสดี
อย่าบอกนะว่า แกเป็นคนจ่ายค่ารักษาให้พ่อฉันอะ
ใช่
นี่มันอะไร
ในบัตรใบเนี้ย มีเงินอยู่5 ล้าน
5 ล้าน แกโกหกฉันหรือเปล่า
ไม่ ในบัตรใบเนี้ย มีเงินอยู่5 ล้านบาทจริงๆ ผมขอมอบให้กับผู้มีพระคุณของผมคนนี้ คนที่ช่วยต่อลมหายใจให้ผม ในวันที่คุณทำลายแล้วก็ย่ำยีเครื่องมือหากินของผม จนทำให้แม่ผมเกือบตาย
มันจะเป็นไปได้ยังไง แกจะมีเงินเยอะแยะมากมายขนาดนั้นได้ยังไงอะ
ผมคงลืมบอกคุณไปอะ ว่าตอนเนี้ย ผมเป็นเจ้าของโรงงานผลิตอาหาร
อะไรนะ เจ้าของเลยเหรอ แล้วรหัสอะ รหัสอะไรอะ
ผมจะบอกกับพ่อคุณเองตอนพ่อคุณตื่น คุณไม่มีสิทธิ์
แต่ฉันเป็นลูกเขานะ
เป็นลูกก็ไม่มีสิทธิ์ เพราะคนที่ช่วยผม คือพ่อคุณ ไม่ใช่คุณ
โอเค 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 ฉันไม่อยากรู้แล้วก็ได้ แต่ ฉันขอบคุณมากนะที่ช่วยชีวิตพ่อฉันนะแล้วก็ ขอโทษนายด้วยที่เคยพูดจาไม่ดีกับนาย เคยดูถูกนายสารพัดเลยอะ ฉันขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมไม่ใช่พวกที่คิดแค้นอาฆาตใครด้วย
ขอบคุณนะ ฉันเป็นหนี้บุญคุณนายจริงๆ
ขอให้พ่อคุณหายไวๆนะครับ
พ่อคะ เรามีค่ารักษาแล้วนะ